เดี๋ยวมานั่งกับแมวอ่ะที่ว่าเรียกมันดิ มีตัวไหนไปหาเวอร์บ้างไม่มีตัวไหนหาเวอร์เลย
เออ
ต้องซื้ออาหารมาให้มันมันถึงจะมาหาเวอร์ไม่ได้ซื้อมา
อยู่ไหน
ไปซื้อข้างหน้านู่น ตัวนี้ดิ เองเล่นอะไรอ่ะเองเล่นอะไร แมวแมวอันนี้แมวบ้านก่อนี่ แมวดำนกนี่นี่เจ๊
ลูกหัวมันเนี่ย
ที่หมูกไหลเฟ้ยเลย
ลูกหัว
รับมาสนใจเนี่ย
มันโคตรดื้อ
มันว่าได
มีตัวมาแอบเมื่อกี้
นั่น นั่นมันไตแล้วนั่น มันไตแล้ว
อืม
มันนอนสบายเลย จะอีเจ้าส้มเจ้าส้มเอ็งนอนสบายยังเลยนะเจ้าส้ม
มีตัวมาแอบแต่ใต้นี้น่ะ จะทำอะไรอย่างนี้นะตัวเนี้ย
อืมเห็นมองเวอร์มองทำไมวะบอก
โอ้
มองทำไมวะบอก
มันหายมาขนาดนี้เลยเหรอ
อืมกัดเล่นหมดแล้ว
แมวแมวทำไมมันทำในขนาดนี้เนี่ย ทำไมทำไมแมวมันกระโดดมันก็ต้องกระโดดตรงนี้ตรงนี้
เอามาลุมกันตรงนี้ละเอามาลุมกันตรงนี้ละ
อืม
เอาละฝนเล็บละฉันฝนเล็บละ
แมวแย่งที่นั่งไปลูก
อ้าวแย่งที่นั่งคนหมดแล้ว
แมว มาทำอะไร เฮ้ย เมื่อกี้มันมีตัวแอบอยู่
เริ่มแม่เรียกนะ หลับชิ
แมวแย่งที่นั่งคนไปแล้ว พ่อแกดูตัวนี้สิ
มันเพิ่งตื่นบอกมีอะไรให้ฉันกินไหม ทำไมพวกเองไม่ซื้ออะไรให้ข้ากินเลยบอก
กระโดด
ไม่มีอะไรกินเลยบอกนะ
พ่อแกดูตัวนั้นสิ
ไม่มีอะไรให้ข้ากินเลย
แอบดูทำไม
มันสนใจว่าเด็กทำอะไรอยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว